ตอนนั้นเรียน
หนังสือ เอาหนังสือออกมา ไปไหน
นโมทำท่าตัวแบบใหญ่มาก
ได้ เอาก่อนนะพูดมา แล้วเรานะ หน้าที่80
หน้าที่ 80
ดูหน้าจอนะลูกเดี๋ยวเราสุมาถามนะ โอเคเรามาทบทวนคำศัพท์นะครับ คำแรกต้นไม้เอาว่ายังไง เก่งมากลูกจำได้นะชู่ ชู่ แปลว่าต้นไม้นะครับ โอเคคำต่อไปแม่น้ำเอาว่ายังไง เก่งมากลูกอ่านชัดเจนมากอ่านว่าเหอ เหอ แปลว่าแม่น้ำ คำต่อไปท้องฟ้าอ่านว่ายังไง เทียนใช่ไหม เทียน
เรียน
เทียนอ่านตามหลักสูตรลูก เก่งมาก ต่อไป แม่อ่านว่ายังไง หยุนเมื่อกี้ใครอ่าน ลูกใครอ่านเก่งมากลูกอ่านว่าหยุน หยุน เก่งมาก ต่อไปนะครับ หญ้าอ่านว่ายังไง หญ้าลูกอ่านว่า草ทุกคนอ่านตาม老师草草
ขาว ขาว ขาว
ถูกต้องนะ
ขาว
โอเคคำต่อไปภูเขาอ่านว่ายังไง
ชานชาน
山นะครับ山ถูกต้องนะครับเมื่อกี้เราซื้อก็ได้ยินเพื่อนที่รูมอ่านนะ อ่านว่า山
ค่ะ
นะครับ
เขา
โอเคต่อไปนะครับดวงอาทิตย์อ่านว่ายังไงทุกคน ถูกต้องดวงอาทิตย์อ่านว่า太阳太阳อีกรอบหนึ่งนะ太阳เมื่อกี้ใครจะมาห้องน้ำ ไปไหม 太阳แปลว่าดวงอาทิตย์นะครับ คำต่อไปดอกไม้ เก่งมากลูกอ่านว่า花花花คำต่อไปนี้ค่อนข้างยากนิดหน่อยทะเลอ่านว่ายังไง อะไรนะ ใช่เสียงที่สามนะครับคืออ่านว่าหาย
ค่ะ
หาย
ค่ะ
หายแปลว่าทะเลนะครับโอเคคำสุดท้าย ว่าแปลว่าอะไร
ว่า
ถูกต้องนะครับแปลว่าโค้ง
ค่ะ
โอเคต่อไปนะครับ หน้านี้เราทำแล้วใช่ไหมทุกคน ทำแล้วยัง
ทำแล้ว ทำแล้วค่ะ
โอเค แล้วต่อไปนะครับเรามาดูหน้าที่82 82ป2หน้านะครับ
รักของ
อันนี้คือเพื่อนๆใช่ไหมเพื่อนๆเขาทำอะไรอยู่ทุกคน ใช่เขาวาดรูปใช่ไหม
ว่า รูปท้องฟ้า
เรามาดูนะคะเขาพูดอะไรกัน พูดอะไรบ้างนะครับ
ว่ารูปท้องฟ้า ครับ
เรามาดูคนนี้คือใครจำได้ไหมคนนี้ชื่ออะไร ผู้ชายคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่อไท่คุณ เขาชื่อไท่คุณ ไท่คุณนะครับจำชื่อไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวตอบคำถามต้องรู้ใครคือใคร
ชื่อเรียก
โอเคเขาบอกว่า我画了蓝蓝的天ทุกคนอ่านตาม老师我画了蓝蓝的天
เออที่
我画了蓝蓝的天
ก่อนหน้า เริ่มเรียน
老师ถาม天แปลว่าอะไร
ท้องฟ้า
ท้องฟ้าถูกต้อง蓝蓝的แปลว่าอะไร ถูกต้องลูกแล้วต่อไปคำนี้画了แปลว่าอะไร
สีฟ้า
แปลว่าวาดหรือว่าวาดรูปนะครับเก่งมาก โอเคเขาบอกว่า我画了蓝蓝的天แปลว่าฉันวาดท้องฟ้า สีฟ้าฟ้า โอเคต่อไปนะครับเรามาดูคนนี้คือใคร ถูกต้องคนนี้ชื่อหน้าหลิง หน้าหลิง เขาบอกว่า我画了白白的云
วอ เลย
อ่านตาม 老师ก่อนลูก我画了白白的云
ไปไป
我画了白白的云。ถูกต้องนะครับ云แปลว่าอะไรล่ะ ก็แม่ใช่ไหม
อีกคน
白白的คือ เก่งมากลูกสีขาวๆนะครับ หน้าลิงเขาบอกว่าช้างว่าแม่สีขาวๆนะครับโอเคเรามาดูต่อไปคนนี้คือใคร คนนี้ชื่ออะไร ซุนเฮ่าใช่ไหม เขาชื่อซุนเฮ่าซุนเฮ่าบอกว่า我画了高高的山
หก
老师ลูก
ทาง
อีกรอบหนึ่ง我画了高高的山
หก
โอเคทุกคนจำได้ไหม山แปลว่าอะไร
ทาง ภูเขา
山แปลว่า ภูเขาใช่ไหม
ภูเขา
ตัวอักษรสิ่งนี้จำได้ไหม
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้
ว่าอะไร เขาอ่านว่า山นะครับ แล้ว高高的แปลว่าอะไรล่ะ สีเทาๆเหรอ高高的
สูงสูง สูงสูง สูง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 
高高的แปลว่าสูงสูงนะคะสูงสูงไม่ใช่สีเทาๆ高高的แปลว่าสูงสูงนะครับ
สูงสูง
โอเค คนต่อไปคนนี้คือใครอ่ะ ใช่หวัง东东ผู้หญิงแต่ผู้หญิงผมสั้นนี่คือหวัง东东เขาบอกว่า我画了弯弯的河
ว หวังเตอเหอ
โอเคอ่านอีกรอบหนึ่งนะ我画了弯弯的河
ว หวัง เหอ
ถูกต้อง弯弯弯弯的แปลว่าอะไร弯弯的แปลว่าโค้งโค้ง河แปลว่าอะไร
นะแม่น้ำ
ใช่ 河แปลว่าแม่น้ำนะครับถูกต้อง โอเคต่อไปนะครับ โอเคเรามาดูต่อไปคนนี้คือใครแต่ผู้ชายคนนี้ มาริโอใช่ไหม ภาษาจีนเราเรียกว่ามาริโอ มาริโอนะครับ
ไม้
มาริโอเขาบอกว่าอะไร ทุกคนมีใครอ่านพินได้ไหม
วอ หวังหวังเลอ หงหงเตอร์ ฮวนเฮิง日日เจอขาว
เก่งมากลูก我画了红红的花和绿绿的草。
เราอ่านช้าๆหน่อย我画了红的花
我画了红红的花
红红的花
和绿绿的草。
อ่าใช่和绿绿的草อ่า红红的花แปลว่าอะไรลูก红红的花
ดอกไม้สีแดงแดง
红คือสีอะไร
ดอกไม้สีแดงแดง
อ่ะ
ดอกไม้สีแดงแดงดอกไม้สีแดงแดง
ใช่ 红红的แปลว่าสีแดงๆนะครับ花แปลว่า
ดอกไม้ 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 ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
ดอกไม้นะครับ ดอกไม้แล้ว绿绿的草草แปลว่าอะไร
หญ้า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 
ใช่ 草แปลว่าหญ้า绿绿的แปลว่าสี
สีเขียว สีเขียว เขียว เขียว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 
เขียวๆนะครับโอเคต่อไปนะครับประโยคที่6ประโยคที่6คนนี้คืออะไรคนนี้คือใครชื่ออะไรเคสภาษาจีนเราชื่อเรียกว่าไข่เทอไข่เทอนะครับโอเคเขาบอกว่า我画了胖胖的林兵
เออ 我画的方方的林丁
อ่านตามเราซื้ออีกรอบหนึ่ง我画了胖胖的林兵
我
ถูกต้องนะครับหลิงปิงคืออะไร
หมีแพนด้าหมีแพนด้า
หลิงปิงคือชื่อของหมีแพนด้าหมีแพนด้าตัวนี้ชื่อหลิงปิงนะครับหลิงปิงชื่อแปลกๆใช่ไหมโอเคแล้วคำนี้ 胖胖的แปลว่าอะไร胖胖的
แต่ข้างล่าง อ้วนอ้วน
ถูกต้องตัวอ้วนๆแปลว่าตัวอ้วนๆนะครับโอเคต่อไปนะครับทุกคนเรามาตอบคำถามเรามาดูข้อที่หนึ่งเรามาพิจารณาเอายังไม่เสร็จยังไม่จบลูกยังมีอยู่ประโยคที่7คนนี้คือใครใช่หลี老师ใช่ไหมหลี老师บอกว่าอะไรเขาบอกว่าฮ่าฮ่า你们的画真漂亮
อ้า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า你们的欢真ผิงผิงอะไรอ่ะ
ชัดๆหน่อยนะฮ่าฮ่าแปลว่าอะไรฮ่าฮ่าแปลว่าอะไร
ผิงล่า ฮ่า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 
ฮ่าก็คือฮ่าฮ่านะก็คือหัวเราะ你们的画真漂亮
你们的欢真
你们的画真漂亮。
หนีเมินแปลว่าพวกเธอ
ถูกต้อง你们แปลว่าอะไร
พวกเธอ พวกเธอ พวกเธอหนีเมินแปลว่าพวกเธอ
พวกเธอนะลูก你แปลว่าอะไร 你แปลว่าเธอ
พวกเธออะ
หรือว่าคุณใช่ไหม你们ก็คือพวกเธอหรือว่าพวกคุณนะครับ
หนีแปลว่าเธอเหมินแปลว่าพวก
你们的画画ที่นี่画คือแปลว่าอะไร画ที่นี่คือแปลว่ารูปวาด
สวยเหรอ สวยสวยสวย
รูปที่นี่คือแปลว่ารูป
สวยหรือเปล่า
真漂亮แปลว่าอะไร
สวยหรือเปล่า อันนี้สวยหรือเปล่า สวยหรือเปล่า
ทำไมจะหมดเวลาแล้ว
สวยหรือเปล่า
真漂亮แปลว่าสวยจริงๆนะครับ漂亮แปลว่าอะไร漂亮สวยแปลว่าจริงๆ
ว้าว เออ
漂亮แปลว่าสวยหรือว่าแปลว่าจริงๆแปลว่าสวย
สวยอ่ะ
漂亮แปลว่าสวยนะครับ
สวยสิ สวยสิ
เวลาเราเจอเพื่อนตอนเช้านะครับเพื่อนแต่งตัวสวยๆใช่ไหมเราก็บอกว่าอ้าว漂亮วันนี้漂亮นะครับ漂亮แปลว่าสวย真แปลว่าจริงๆนะครับ真แปลว่าจริงๆโอเค真漂亮แปลว่าสวยจริงๆนะครับ โอเคคำถามมาแล้วนะครับ ทุกคนเรามาพิจารณาว่าคำถามข้อ1 2 3พิจารณาว่าถูกหรือว่าผิดนะครับ โอเคข้อที่1ทุกคนลองอ่านพินดูหน่อย มีใครอ่านได้ไหม เก่งมากลูกไท่คุณ画了弯弯的河แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร ไท่คุณ ว่าอะไร
วาดรูป วาดรูปมันเนี่ย
เก่งมากลูก
โอ้
ไท่คุณว่า
โหผม
弯弯的河แปลว่าแม่น้ำโค้งๆข้อนี้ถูกไหมลูก ถูกไหม แล้วไท่คุณเขาว่าอะไร ใช่ข้อนี้ไม่ถูกเราให้ผิดก่อนนะเราให้มันผิดก่อน แล้วท้องฟ้าสีฟ้าฟ้าภาษาจีนคือยังไง
เอาเด้อหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่82 Thank you very much.
เก่งมากลูก ท้องฟ้าสีฟ้าฟ้านะคะอ่านว่า蓝蓝的天
อะไร
โอเค ประโยคที่สองนะคะทุกคนก็ลองอ่านพินดูก่อน
หาหลี อา มัวเลิกป้ายฝ้ายเตอเหวียน
เก่งมากลูก
เหวียนหรือเหย
เก่งมากหน้าหลิง画了白白的云
ไปเตอ
แปลว่าอะไร
นาลีวาดรูปก้อนเมฆ
เก่งมากลูกเก่งมากหน้าหลิง 画了แปลว่าวาด白白的云คือ
ก้อนเมฆ ขาว ก้อนเมฆสีขาว
แม่สีขาวๆแล้วข้อนี้ถูกไหมนะ ข้อนี้ถูกต้องข้อนี้ถูกต้องทุกคนเขียนไว้นะครับข้อนี้ถูกต้อง
ถูกต้องเพราะว่า
ข้อนี้ถูกต้อง โอเคข้อที่3นะคะทุกคนลองอ่านเพลงดูก่อน
เออ เสี่ยวเม่าเสี่ยวเม่า
ลูกที่รูม
เหรอ
ใครไม่มีเสียงดังมาก มีเสียงลมดังมาก
เปิดพัดลมหรือเปล่า มันเปิดพัดลมจ่อโทรศัพท์หรือเปล่า
โอเค
เสียงเดิม
โอเคนะครับข้อที่3ทุกคนอ่านว่ายังไง อ่านว่าพีอ่านว่ายังไง ไข่เธอ ยังไง
ใน
ถัง เออ
อ๋อ
เจ้า
凯特画了胖胖的熊猫แปลว่าอะไรถูกไหมข้อนี้ถูกไหมทุกคนตอบก่อน
ว่า ผัก
ไม่ถูก่
ไม
นะ ถูกไหมลูก
ผูตุ้ยผูตุ้ยไม่ผูตุ้ย
ผิดตรงไหน
ผิดตรงที่เสี่ยวเม่า
คำนี้ใช่ไหม คำสุดท้ายใช่ไหมผิดตรงนี้โอเคทุกคนนะคะเรามาดู
เสี่ยวเม่า
小猫。
คือเสี่ยวเม่าใช่ไหม มันอ่านว่าเสี่ยวเม่าใช่ไหมหรือฉันอ่านผิดเดี๋ยว
熊熊猫แปลว่าอะไรทุกคน
แต่ฉัน มีได้ว่า
จำได้ไหม
เมา
จุดก่อนนะครับจุดก่อน
熊猫แปลว่าแมวเหรอ 猫แปลว่าอะไร 猫คำนี้คำเดียว猫แปลว่าอะไร
แมวปะ แมวแมวอ่ะแมวเมาแมว
猫แปลว่าแมวนะแล้ว 熊อ่ะ熊แปลว่าอะไร
เออแมว เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยอันนี้เคยได้ยิน
熊แปลว่าหมี熊แปลว่าหมี แล้ว熊猫คืออะไรอ่ะ
ทำไมไม่ทำ ทำไมไม่ทำ
แมวหมี
熊猫คือหมีแพนด้า
แมวหมี
แต่ว่าคำนี้ถ้ามีคำเดียวกันถ้ามีคำเดียว猫คือแปลว่าแมว熊猫熊แปลว่าหมี猫แปลว่าแมวหมีแมวคือแปลว่าหมีแพนด้าทำไม
ก็บอก
เรียกว่าหมีแมวทำไมเรียกว่า熊猫หมีแพนด้าตัวใหญ่ๆเหมือนหมีไหม ใช่ไหมหมีแพนด้าตัวใหญ่ๆเหมือนหมีใช่ไหม
เหมือนหมี
แต่ว่าน่ารักน่ารักสีขาวๆเหมือนแมวไหม ใช่ไหม
เฮ้ย
เราก็เรียกเขาว่า 熊猫นะครับ熊猫ก็คือหมีแพนด้าลูก熊猫คือหมีแพนด้า
คือผสมอะไรเนี่ย
คำนี้ 熊猫แปลว่าหมีแพนด้านะครับ
คือเหมือนหมีผสม
เมื่อ
คือหมีผสมแมวใช่ไหมเหรอซื้อ
กี้ที่นี่หลิงปิงนี่คือชื่อของหมีแพนด้า
ชื่อ
หมีแพนด้าตัวนี้
ชื่อไม่ใช่ชื่อ
ชื่อหลิงปิง
ของตัวมันไม่ใช่ตัว
หลิงปิงไม่ใช่แปลว่าหมีแพนด้านะ เข้า
หนาว
ใจยังหรือว่างงอยู่ งงเหรอ
อ้าย
งงใช่ไหม ก็ทุกคนก็จำไว้熊猫คำนี้熊猫แปลว่าหมีแพนด้า熊猫แปลว่าหมีแพนด้านะครับหลิงปิง老师ก็ไม่รู้ทำไมตั้งชื่อหลิงปิงแปลกๆนะ
แปลกของแปลกมากเลย
ก็คือทุกคนจำไว้熊猫แปลว่าหมีแพนด้า
ลินปิง ลินปิงนี่คือไส้ติ่งหรือเปล่าลินปิงอะ
ครับ ข้อนี้ถูกต้องนะครับทุกคนข้อนี้ถูกต้อง
ติ่ง ติ่ง
อะไรเดี๋ยวเล่นไม่ดูอะ
ไส้ติ่ง
没空，老师，我的 Zoom 要没时间了，那我先点，先把 Zoom 点一下。你看，就20分钟，它就没有了。
โล โลโดรัส รัสเซีย โล
เรียกชื่อใครนะคะ ขานนะลูกนะ หนึ่งจิตพิภา
เอาชื่อกันเหรอ
จิตพิภานี่เหรอคือไหม
ให้ทำ让他们打吧ทุกคนที่ Zoom นะครับพิมพ์เลขที่ในช่องแชทพิมพ์เลขที่ในช่องแชทให้老师老师ตอนนี้เช็คชื่อนะครับ
เพราะว่าคือเขาสามารถส่ง
โอเคเลขที่โอเคดีมาก
นี่มันน่า อืม ไอ้ตุ่น มึงขุด
โอเค ที่เข้าเรียนรู้นะคะเลขที่2เลขที่4เลขที่5เลขที่7เลขที่9เลขที่12เลขที่14เลขที่18เลขที่ 33ใช่ไหมยังมีใครไหม
เลขที่12
12
โอเค แล้วก็ทุกคนรับฟังต่อนะเพราะว่าเวลาไม่ถึง1 นาทีแล้วนะครับ โอเคเราจะสอนต่อ
No
เรียน
เราซื้อจบแล้วเหรอ
เรียนวิชาเหล่าที่นายเรียนแบบพูดแป๊บเดียวอ่ะ
โอเคเพื่อนๆนะครับรอเปิดหนังสือ หน้าที่83หน้าที่83
บัสกูบัสกู
เรามาดูรูปภาพแล้วก็อ่านคำศัพท์นะครับดูรูปภาพแล้วก็อ่านคำศัพท์เหล่านี้ อะไรนะ
พิงกู้แอปเปิ้ลซีกวาแตงโม
เรายังไม่ถึงเวลาแค่เวลาที่ดูไม่พอแล้ว โอเค เรามาดูคำแรกนะ ลูกเรามาดูรูปภาพนี้ เก่งมากลูก นี่ภูเขาสูงๆใช่ไหม เอาว่ายังไง